สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้าน้าอานะครับ เพื่อนๆนะครับและผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับในทุกช่องทางนะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้พี่เจมส์นะครับขออนุญาตมาแนะนำรถจัดโปรนะจัดโปรโมชั่นนะครับ จัดโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับรถคันนี้นะครับลดทันทีจากป้าย หมื่น บาทอ่ะไปชมกันใกล้ๆนะครับตัวรถสวยๆนะคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวท็อปนะครับตัวท็อปสวยๆเลื่อมๆแบบนี้เลยนะ สวยแบบนี้เลยนะอ่าสวยแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะครับ เครื่องยนต์ Direct Injection นะครับสามสูบ สี่ จังหวะ สามสิบสอง แรงม้านะครับ ตัวท็อปนะ ตัวโฉมปัจจุบันที่ขายในศูนย์เลยนะอ่าตัวนี้เพียงนะครับ สี่ร้อย ชั่วโมงการทำงานเท่านั้นเองนะครับยางหน้ายางหลังสวยนะครับนะมาดูยางหน้ากันสวยๆนะ ขอบกระทะก็เดิมๆนะครับ ขอบกระทะเดิมๆนะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ชุดคานก็ยังเป็นสีเดิมนะ ปากใบดันสวยๆแบบนี้เลย อ่า ปากใบดันสวยๆแบบนี้เลย ตัวประตูสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ สี่ร้อย ชั่วโมง อ่า รถจดทะเบียนปี หกสี่ นะจดทะเบียนปี หกสี่ อุปกรณ์เป็นใบดันนะ คันนี้เป็นใบดันนะครับ เดี๋ยวรถจากป้ายรถเท่าไหร่ รถกี่บาท เดี๋ยวจะพามาชมหน่อยนะ ขออนุญาตพาชมรถรอบๆก่อนนะครับ ตัวบอดี้ก็สวยนะ เบาะเดิมก็เป็นเบาะเดิมแท้คูโบต้านะครับ เบาะคูโบต้าแท้นะ เบาะคูโบต้าแท้แล้วก็ชุดหลังก็สวยๆแบบนี้เลย อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะ ยังสวยสกงสติกเกอร์นะครับ ยังอืมมันเลื่อมตาน่ะ มันของใหม่นะ เหมือนของใหม่แหละ ออกจากศูนย์แหละ สภาพนางฟ้าก็ถือว่าใช้ได้นะ ต้องบอกได้สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ห้องคงห้องคลัตช์นะครับ ก็เดิมนะ ห้องคลัตช์เดิม ห้องเกียร์เดิมนะครับ ไม่มีรอยขยับนะ อ่า ท่อปงท่อแป๊บนะครับ ก็เข้ารูปปกตินะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะ สวยๆนะครับ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตก็ยังงามๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะ แห้งๆแหละ รถปี หกสี่ นะครับ ใช้งานเพียงแค่ สี่ร้อย ชั่วโมงนะ มาดูชุดบังโคลนนะครับ สวยๆ สวยๆนะครับ ชุดบังโคลนนะครับ ยางหลังก็สวยๆแหละ ยางหลังตีให้สักประมาณสัก อ่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ครับ คันนี้ให้เวทไปด้วยนะ คันนี้มีเวทให้ไปด้วยนะ มีเวทถ่วงให้ไปด้วยนะครับ คันนี้สวยๆ อ่า สวยๆ มาดูชุดท้ายกันนะครับ ชุดท้ายสวยๆนะ อ่า ชุดท้ายสวยๆแล้วมาร์คโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะ อะไหล่แท้คูโบต้าก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหางลากเทรลเลอร์นะ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ กล่องเครื่องมือก็ยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยางฝั่งนี้กันนะครับ ขออนุญาตพากทับนะ พอดีมามีปัญหานิดนึงนะครับ ยางหลังก็สวยๆแหละฝั่งนี้นะครับ ขอบกระทะก็เช่นเดิมนะครับ มาดูข้างในนะ ดูข้างในชุดบังโคลนนะ เลื่อมๆแบบนี้เลยนะ เลื่อมๆแบบนี้เลยนะ ยางหน้าก็สวยๆนะครับ ยางหน้าสวยๆ คันนี้คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ราคาเดิมตั้งขายอยู่ที่นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์เป็นใบดันนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้นะ วันนี้พี่เจมส์ลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เหลืออยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจคันนี้อย่าลืมเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับฝากไว้นิดนึงนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับขอให้วิดีโอคอลเห็นหน้าคนขายเห็นหน้าร้านเห็นรถตัวจริงนะครับก่อนทำธุรกรรมด้านการเงินทุกๆกรณีนะครับสำหรับบ่ายวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ